ความดีทุกอย่างที่เราทำเนี่ย มันจะมีตารางคะแนน เริ่มต้นปุ๊บ คูณ10นึกภาพไหมครับ หนึ่งความดีที่เราทำเนี่ย จะคูณ10ทุกเรื่องอย่างต่ำคูณ10ไว้ก่อน อัลฮัสนะตุบิอัชริอัมซาลิฮะ เวลาที่เราทำความดีหนึ่งอย่างอัลเลาะห์ตะอาลาจะคูณ10เลยละหมาดหนึ่งฟัรดูก็ผลบุญก็คูณ10คูณ10หรือไม่ก็อาจจะมากกว่านั้นแต่ขั้นต่ำคือ10บางอย่างก็อาจจะมากกว่า10 27อย่างเช่นการละหมาดญะมาอะห์27เท่า นึกภาพไหมครับ การซอดากอฮ์กี่เท่า เริ่มต้นกี่เท่าซอดากอฮ์ นี่แหละที่เราจะต้องรณรงค์เรื่องการ ทำให้เป็นนิสัยเรื่องการซอดากอฮ์ ซอดากอฮ์นี่เริ่มต้นกี่เท่า700ซอดากอฮ์1 บาทปุ๊บ บันทึกไว้เลยถ้ามีความอิคลาสถ้ามีอะไรเจ็ดสับเรียบร้อยเนี่ย700คูณเลย มาชาอัลลอฮ์ ความดีทั้งหมดเป็นอย่างนี้หมดเลยการอ่านอัลกุรอาน1ฮุรุฟ10อัลิฟลามมีมนี่คือ30อัลลอฮฺอักบัรมีอะไรที่จะ ยิ่งใหญ่ไปกว่าอามัลความดีในศาสนาอิสลามอีก แต่ยังมีที่เด็ดกว่านั้น มีอามัลที่เด็ดกว่านั้น สมมุติถ้าเราจะนับในแต่ละวันเราละหมาดกี่เวลาเราละหมาด5เวลา5คูณ10ก็ได้30เรารู้เลย เรา ถึงแม้ว่าเราอ่านอัลกุรอานถ้าเราจะนับจริงๆก็ยังนับได้นะ สมมุติเราอ่านกี่หน้าวันนี้เอาลองนับดูว่าหน้านี้มีตัวเท่าไหร่เราอาจจะไปคูณได้คือเราสามารถที่จะ คาดเดาได้ว่าโอ้วันนี้ได้ทำเท่าไหร่อะไรยังไง แต่มันจะมีอามัลที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาไม่บอกว่าได้ผลบุญเท่าไหร่ อามัลที่ว่านั้นก็คือ การถือศีลอด ถือศีลอดเนี่ยไม่มีระบุ ว่าได้ผลบุญเท่าไหร่ อัลเลาะห์ไม่บอก ท่านนบีก็ไม่บอก จะเก็บเอาไว้เป็นเซอร์ไพรส์ให้กับบ่าวของพระองค์ในวันกิยามะห์ นี่คือความหมายที่หนึ่งเพราะฉะนั้น ซุบฮานัลลอฮ์มีการอธิบายด้วยทำไมที่อัลเลาะห์ตะอาลาไม่บอกการถือศีลอด เพราะเนี่ย เป็นอามัลที่อาศัยความอิคลาสอย่างแท้จริง เดี๋ยวเราจะได้อธิบายต่อไปนะครับเวลาที่เราเจอหะดีษอื่นที่พูดถึงประเด็นนี้ อามัลอื่นเวลาที่เราทำเนี่ย มันอาจจะมีสิ่งที่เป็นอุปสรรค ไม่ให้เราอิคลาสต่อ Allah سبحانه และ تعالى ได้เยอะ มีข้อบกพร่องได้เวลาเราละหมาดบางทีคอชอบ้างไม่คอชอบ้างสภาพที่เรานึกถึงเวลาที่เราละหมาดใช่ไหม ตลอด5นาที10นาทีที่เราละหมาดในบางทีมีบางช่วงเราก็คอชอบางช่วงเราก็หัวใจของเราล่องลอยไปไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น มันไม่เหมือนการถือศีลอด ถือศีลอดเนี่ยความอิคลาสของเรามีแต่เรากับอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นที่เรารู้อะอย่างอื่นไม่มีอุปสรรค เวลาที่เราถือศีลอด คนอื่น อาจจะมองว่าเราถือ แต่ถ้าสมมติว่า เราอยากจะกินเงียบๆถามว่ากินได้ไหม เรากินในบ้านของเราอะและเราก็มาบอกคนข้างนอกบ้านว่าวันนี้ฉันถือศีลอดนะ คนเขาก็นึกว่าเราถือศีลอด ถูกต้องไหมครับคืออยากจะให้มองกลับกัน เวลาที่เราถือศีลอดเนี่ยมันเป็นความลับของเรากับอัลลอฮฺตะอาลาจริงๆเพราะว่าเราสามารถที่จะ ไปกินลับๆได้แต่ถามว่าเรากินไหม เรากล้ากินไหม คนไม่ได้ดูเราอะเราอยู่ในบ้านของเราคนเดียวอยู่ในห้องของเราคนเดียว ไม่กล้าที่จะหยิบของมาใส่ปากทั้งๆที่เราสามารถจะ หยิบได้อันนี้คือ หลักฐานว่าการถือศีลอดเนี่ยโอ้โหมันพิสูจน์ความอิคลาสของบ่าวคนหนึ่งได้อย่างแท้จริง อามัลอื่นเนี่ยจะพิสูจน์ความอิคลาสยากนิดนึง แต่ถือศีลอดเนี่ยพิสูจน์จริงๆ เพราะไม่ว่าเราจะอยู่คนเดียวในห้องครัวเราจะอยู่คนเดียวในห้องนอนเราอาจจะหยิบของกินไปกินในมุ้งในอะไรได้หมดเลยแต่ถามว่าเราทำไหมตลอด30วันในเดือนรอมฎอน ไม่มีใครทำอันนี้แหละคือการพิสูจน์ว่า อามัลถือศีลอดมันพิเศษไปกว่าสิ่งอื่นและน่าจะเป็นเหตุผลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าการถือศีลอดเนี่ย ให้ฉันรับผิดชอบคนเดียวไม่ต้องมาคิดพวกเจ้าไม่ต้องคิดเดี๋ยวคอยรับในวันอาคิเราะห์กันแล้วกัน มาชาอัลลอฮ์